มาดูด้ามไขควงแปลกๆกันครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ WERA ผมซื้อมาผมซื้อมาสองอัน ตัวนี้จะเป็นแบบตัวธรรมดาก่อแกกไม่ได้ ส่วนตัวนี้จะก่อแกกได้ ปรับซ้ายขวาอยู่ข้างบน ตัวข้างบนนี่ก็เสมอกันเรียบเลยนะครับ เวลาเราเอามือมาจับไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนนะครับ ฟังเสียง ตัวนี้มันแปดสิบฟันเฟืองนะ เขาบอกองศาขันอยู่ที่ประมาณห้าองศา ได้อยู่ ส่วนตัวนี้ยางสีดำๆนี่จะเป็นยางแบบนุ่มๆ พอนานไปไม่รู้มันจะเหนียวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ผมคิดว่าถ้ามันโดนน้ำมันเนี่ยคงจะไม่ได้แน่นอนเลย เปื่อยแน่นอน นานไปอาจมีเหนียวตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นยางนิ่มเหมือนกัน แต่ว่าไม่นิ่มเท่าไหร่ มันจะเป็นยางแข็งๆ มันจะเป็นเคยเห็นเก้าอี้สำนักงานไหมครับ ที่มันแบบสีดำๆอ่ะ นั่นแหละ เนื้อเนื้อยางก็เดียวอันเดียวกัน หนืดๆหน่อย แต่ไม่นิ่ม แต่คิดว่าก็น่าจะโดนน้ำมันไม่ได้หรอก ถ้าขันเล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้าน ดี ไอ วาย พอได้อยู่ ตัวนี้ผมได้มาในราคา เก้าร้อย กว่าบาท ตัวตัวธรรมดานี่นะ แล้วก็ส่วนที่มันกอกแกกได้นี้ผมได้มาในราคาเกือบเกือบ สองพัน ส่วนหัวจับดอกนี่ก็อย่างดีเลยนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ มีหลายคนที่รีวิวบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่แม่เหล็ก อันนี้ผมขอเถียงนะครับ เป็นแม่เหล็กทุกอัน เนี่ย ผมจะเอานี้แหย่ให้ดูนะ เห็นไหม นะ เห็นไหมครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ เห็นหลายคนแล้วเกินบอกไม่ใช่แม่เหล็ก มันไม่ใช่แม่เหล็กตรงไหนดู แน่นเลยนะ ไม่ใช่แม่เหล็กไม่แน่นนะ แม่เหล็กแน่นด้วยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย เนี่ยครับ เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน ครับ เห็นไหม พูดมาได้ว่าไม่ใช่แม่เหล็ก ผมเห็นมันแปลกดี ผมก็เลยซื้อมา <laughs> ส่วนมากไขควงมันก็จะเป็นด้ามแบบตรงๆใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นแบบ มันเหมือนปีกผีเสื้อ เหมือนสนับมืออะ แต่ว่าเวลาเราขันมันก็มีแรงนะ มีแรงขันนะ เดี๋ยวใส่ใส่ดอกลองดู แปะเห็นไหมครับนะ ดึงไม่ออกละ มันจะมีลูกปืนล็อกอีกทีนึงแล้วก็มีแม่เหล็กด้วย แปดสิบฟันเฟือง ละเอียดยิบ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆตัวนี้เป็นกอแกกนะอ่ะดูใกล้ๆเผื่อท่านไหนกำลังจะซื้อ เนื้องานดีนะครับ งานประกอบนี่ดีมากเลยไม่มีคอนแน่น แน่นทุกจุดตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุด เนียบแน่น ส่วนตัวนี้เอาไว้ <coughs> เอาไว้ขันแบบน็อตตัวไหนมันแน่นๆก็ใช้ตัวนี้ขัน เพราะว่าไม่ไม่ต้องกลัวเฟืองมันจะรูด เต็มที่ไปเลยตัวนี้ โอเคครับ อ่ะให้ดูใกล้ๆก่อน สองตัวอ่ะเอาตัวแรกก่อน หัวหัวจับดอกเป็นอย่างดี แล้วก็ตัวกอกแกก แน่นไม่มีหลวม ท่านไหนที่ชอบสะสมเครื่องมือนะครับผมแนะนำเลยครับตัวนี้ในแอปส้มนะมี ถ้ารอได้ช่วงโปรโมชั่นนะจะถูกมาก โอเค